ฒนธรรม ประเพณีที่น่าหลงไหล น่าค้นหา บึงกาฬจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสุดของประเทศไทย ก่อนหน้านั้น บึงกาฬเป็นเพียงส่วนหนึ่งของจังหวัดเท่านั้น ในอดีตอำเภอเมืองบึงกาฬนั้น มีชื่อเดิมว่า บ้านบึงกาฬมีฐานะเป็นตำบล ขึ้นกับอำเภอชัยบุรี จังหวัดนครพนม แต่ต่อมาได้ย้ายที่ว่าการอำเภอชัยบุรี มาตั้งที่บ้านบึงกาฬและยังใช้ชื่ออำเภอชัยบุรีตาม ขึ้นกับจังหวัดนครพนมเหมือนเดิม จนในปีพุทธศักราช 2460 ได้ถูกโอนย้ายมาให้ขึ้นต่อจังหวัดหนองคาย โดยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น บึงกาฬในปีพุทธศักราช 2482 อำเภอบึงกาฬตั้งอยู่ในพื้นที่แอ่งสกลนคร ซึ่งเป็นศูนย์รวมอารย 3,000 ปีด้วย ดังนั้น บึงกาฬจึงเป็นอาณาบริเวณที่มีการผสมผสานของวัฒนธรรม และอารยธรรมเก่าแก่หลากหลายที่สุด แห่งหนึ่งในลุ่มแม่น้ำโขง และเมื่อปีพุทธศักราช 2554 ได้มีมติให้ยกฐานะจากอำเภอบึงกาฬเป็นจังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็นพื้นที่ที่แยกออกมาจากอำเภอบึงกาฬอำเภอเซกา อำเภอโซ่พิสัย อำเภอบุ้งคล้า อำเภอบึงโขงหลง อำเภอปากคาด อำเภอพรเจริญ และอำเภอศรีวิไลจากการปกครองของจังหวัดหนองคาย ที่มีสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์ แวดล้อมไปด้วยภูเขาและน้ำตกที่สวยงาม ทั้งยังมีวัฒนธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และเป็นตำนาน ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลก ภูทอกเป็นที่ตั้งของวัดเจติยาศรีวิหาร วัดภูทอกอยู่ในอาณาเขตบ้านคำแคน ตำบลนาสะแบง จังหวัดบึงกาฬ
ฮัลโหลเช็คทดสอบเสียงโอเคครับมาครับ
จุดเด่นของภูทอกก็คือ สะพานไม้และบันไดขึ้นชมทัศนียภาพรอบๆภูทอกใช้เพียงแรงงาน
เช็ค one two มาครับ
คนสร้างบันไดเวียน ไปมารอบภูทอกเห็นวิวแบบ 360 องศา นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมแบบสะพานเวียนรอบเขา ซึ่งจะได้เห็นมุมมองที่แตกต่างไปเรื่อยๆ ไฮไลท์ของภูทอกก็คือ พุทธวิหารอันเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุมีลักษณะแปลกและน่าอัศจรรย์
พอเปลี่ยนปุ๊บมันก็ใช้สองต่อ ลืมเอาไป ขยาย
ที่ดินหน้าจอ